เอาอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบปะกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าครับมือนี่ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมเช่นเดิมครับ มือนี้ก็มากับบ่าวเตยคือเก่าครับผมบ่าวเตยครับสวัสดีครับผม นี่ เฮ็ดหยังครับเลย โอ้กำลังเพียดเพนียดครับผม มือนี้เอานกโตเก่งมานำมันบ่ครับเลย โอ้
เก่งบ่เก่งดอกบ่ฮู้คือกัน
เนี่ยต้องเบิ่งนะ เบิ่งผลงานในมือนี่ นี่ครับนกต่อของบ่าวเตยครับผม เบิ่งลวดลายเหรอดูสุดยอดครับตัวนี้ วางในห้องมือนี่ตรงมานะนะ ชัวร์ป่ะ ห่วยคือบ่ตอบเลย
ชัวร์ชัวร์
<laughs> ต้องชัวร์ว่าสั่นพี่น้อง ผมก็เอานกเจ้าเลี้ยวมาน้ำครับนี่ กับนก ต่อดินครับ เจ้ารวยครับผมเจ้าเลี้ยวกับเจ้ารวยครับ นกต่อพะเนียดแล้วก็นกต่อดิน นกต่อดินเนี่ยเอามาฝึกครับผม หลังจากมือนั้นพึ่งทายขนเสร็จก็เจ็บให้ตัวหนึ่งเนาะ ได้แบบฟุกๆครับมือนั้นมือนี้จะเอามาลองเบิ่งอีกครับ แต่เสียอย่างหนึ่งลมแห้งครับผมมือนี้ หน้าหนาวเขาอีกแล้วครับ อากาศ หนาวอีกแล้ว เขาอีกแล้วลอกครับผม รอบ่าวเตยเพียดก่อนครับผม จังใดก็รอลุ้นรอติดตามมึงครับมือนี่สิมาตามบักเชลยตัวหมายครับเสียงใหญ่มือนั้นครับ ที่บ่ได้ครับผมบ่ฮู้ว่ามันสิอยู่บ่นะครับ จังใดรอลุ้นรอติดตามมึงเนาะ เดี๋ยว เฝ้าไปเลยครับผมมันสิค่ำก่อนครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับรอลุ้นรอติดตามครับ โอ้พี่น้องครับเสียหลักครับผม ว่าสิต่อหม่อง ตัวไม้ก็เพิ่นตัดไม้อยู่ค่าครับก็เลยหนีมาพี่ครับ หม่องที่บ่เคยมาจากเทียเด้ครับนี่ จักสิมีนกบ่ครับ จังใดก็ต้องรอลุ้นเบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นจังไดครับผม พุ่นครับต้นหนึ่งเป็นตะตออยู่ครับ เดี๋ยวสิย่างไปพุ่นละครับ ไปต่อเจ้าเลี้ยวไว้หันเนาะ เดี๋ยวนกต่อดินจังหวะกันครับจักสิได้ต่อบ่ดอกพี่น้องหม่องบ่เคยครับ อีกอย่างเขาบ่ฮู้ว่านกอยู่จุดใดนะครับผม เอาลองเบิ่งเนาะครับผมติดตามเบิ่งครับมื้อนี้สิมีเฉลยมีแต้มบ่ครับ นี่ครับพี่น้องต้นที่ใส่ครับ บ่ได้ยินเสียงนกป่าเลยเด้พี่น้องบ่เคยมาจากเทียครับผม รอลุ้นมึงเนาะเดี๋ยวใส่เจ้าเลี้ยวไว้ครับผม สักครู่ครับ เอาพี่น้องใส่ไว้เรียบร้อยครับเจ้าเลี้ยว นกป่าอยู่พุ่นครับ หันอยู่ฟังพุ่นแล้วครับว่าหัน ตีตะไลขึ้นแล้วครับเห็นผมวะพี่น้องบ่ฮู้สิเขาวะ บ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิ อยู่ใกล้ๆอะไรเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ รอลุ้นมึงครับผม โอ้พี่น้องครับนกป่าบินเขาแล้วก็บินออกครับผม นกป่าหลายตัวเด้ครับผม แล้วผมจะต่อดินไว้นี่แหละครับใกล้ๆนี่ลองเบิ่งครับผม ว่าสิคือบ่นะครับเจ้ารวยครับผม นี่ครับเจ้ารวยใส่ไว้นี่ครับผม เป็นแต่คือบ่บุญ เดี๋ยวผมสิ เอาลำโพงไปแถวๆนี้น้ำครับ รอลุ้นมั้งครับผม เรียบร้อยพี่น้องเจ้ารวยครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โอ้ตายตาย พันกันเหรอพี่น้อง โอ้ เจ้ารวยเอาอีกแล้วครับ จอยอจอจอ เอ๊ะขอพี่น้อง โอ้เจ้ารวยเห็ดดีเลยครับช่วงนี้พี่น้อง โอ้ลูกลูกลูกยายา ยังหน่อยครับ บินมาลงเลยครับผมบ่ได้เถียงบ่ได้หยังเลยครับ มาแต่ทางด้านหลัง เจ้าเลี้ยวเงียบไปครับ แต่ว่ามีนกเขาอยู่เด้ หรือว่าเหยียบแล้วก็บ่ฮู้คือกันครับผม ตอนนี้เจ้ารวยเงียบครับเอ้ยเจ้าเลี้ยวเงียบครับ เอาลูกอ่ะ อ่ะ เริ่มเฮ็ดแล้วครับเริ่มเฮ็ดแล้ว นกต่อดินครับ ทายเกี่ยวบ่ทันพี่น้องเอ้ยว่าหั่นมาแบบบ่ให้ตั้งหลักเลยครับผม เอาอีกแล้วพี่น้อง อ๋อพอพอลูก โอ้พี่น้องผมว่ามันสิมาอีกอยู่เด้สิมีนกมาอีกอยู่เด้ครับ แล้วในผมสิใส่ไว้นี่แหละครับหมองเก้านี่แหละ จังไดรอลุ้นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผมบ่ตั้งกล้องก็เพราะว่ามันผมย่านกล้องมันตัดครับ เลยบ่ได้ตั้งให้เบิ่งครับผม อากาศมันเป็นร้อนๆอุ้ย อู้ของแท้ โอ้โห บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องกู้ก่อนครับ ขอเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าเลี้ยวครับเจ้ารวยจัดก่อนครับผม พอพอหานาทีครับ ขันเองเลยครับบาดนี้ เอาเอาแท้แล้วครับเอาแท้แล้ว เริ่มเก่งแล้วครับเริ่มเป็นแล้วครับหมานหมานมาแล้วครับบ่าวเตยกะ ปุละ ด้านหลังหมดแล้วครับจักไปทางไหนบุแยกกันเนาะ ไม้ไม่ไม่ครับผมบ่เคยมาจากเถื่อนะครับ เสียงหน่อยครับวังหัน ลงมา บินมาหนีเลยครับนี่เราก็ลงเลยครับ ทายเกียบบ่ทันพี่น้อง โหดครับบ่บ่หอดบ่เถียงบ่หยังครับแต่ว่าคู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อตอนลง บ่ฮู้ว่าในกล่องสิเห็นชัดบ่นะครับผมแต่อาจจะเห็นนะครับผม เพราะว่าผมหลีอยู่บ่ไกลนะครับ เอา ขอเก็บก่อนครับผม พี่น้องครับผม คำอีกคือเก่าครับมือนี่ จู่เลี้ยวนี่นกเขาสองสามเทียผมครับ แต่บ่เหยียบครับ เขาเห็นเพนียดบินออกบินออกเลยครับผม นกลูกเพนียดเนาะ เพื่อมันจังไดบุ เขาแล้วบินออกอย่างเดียวครับ หมองไซเอ็นบ่เป็นตะเหยียบครับ บังครับผม ฮะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เจ้ารวยจัดให้อยู่ครับ ถึงเจ้าเลี้ยวสิบ่จัดแต่เจ้ารวยก็จัดอยู่ เอานกลงก่อนนะครับผมขออนุญาตแล้วก็สิไปหาบ่าวเตยครับ สักครู่ครับผม เป็นไงครับบ่าวเตย
บ่คือบ่คืออีกา
อีกาหลายว่าสันพี่น้อง
อีกาหลาย อีกาของลาดนี่แหละ
โอ้ ตาย คำแล้วครับบัดนี้เมื่อตึ๊ดเตือเลยมือนี่ เขาก็ได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง สักครู่ครับ อ่ะ เสียงหน่อยครับเจ้ารวยจัดให้ครับผม เสียงหน่อยมาแบบบ่เถียงบ่หูกุกแล้วก็บ่ทราบว่ามีคาล้มบ่นะครับรู้แต่เสียงคู่เสียงหน่อยครับ หน่อยไปกลางนะครับผมก็บ่ถือว่าหน่อยแห้งนะครับ บ่าวเตยก็บ่ได้ต่อเลยว่าติ
บ่ได้ต่อ
เจ้าเลี้ยวก็เข้ากันสองสามรอบครับเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออก นกหูพะเนียดครับ ต้องมาต่อดินครับผม นกหลายอยู่ครับแถบนี้ เสียงดีๆก็มีนะครับผมเห็นไว้แล้วครับบัดนี้ หูมองแล้วครับว่าอยู่จุดใดจุดใดนะครับผมเดี๋ยวมื้อหลังจังว่ากันไหมเนาะบ่าวเตย มื้อนี้เสียหลักครับผมว่าสิไปโตไม้ก็ไปพ่อเพิ่นตัดอยู่ค่ามานี่ก็พ่อเพิ่นอีกาดิ
อีกา
วู้ใครอยู่บ่าวอีสานเด็ดตัวหม่องหนึงอยู่ครับผม เจ้ารวยก็ถือว่าเริ่มสิเป็นแล้วครับผมเริ่มสิรู้งานแล้วครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับผมก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเตยก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ